สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ติดตามช่อง suwit manasthaisong ทุกคนนะครับ พบกับสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา สอนวิธีการ มัด สายเบ็ดนะครับ คือ สำหรับคนที่มัดไม่เป็นนะครับ คนที่มัดเป็นก็ ก็แล้วแต่ครับแต่นี้สำหรับคนที่มัดเป็นก็ผมมีวิธีสอน สำหรับ วิธีการมัดแบบเราไม่ต้องร้อยครับในรูนี่ครับ เราไม่ต้องใส่ครับในรู หรือแบบ เบ็ดรุ่นที่ว่ามันมันไม่มีรูนะครับ มีวิธีการมัดยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ สายเบ็ดนี้เผื่อเผื่อให้ยาวหน่อยนะครับ เอาไว้ดึงนะครับ จับอย่างนี้ครับแล้วก็ พัน สี่รอบนะครับ หนึ่ง สอง ทำเป็นวงแบบนี้ก็เลือกใช้นิ้วคีบไว้นะครับ สาม สี่ครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ปลายนะครับปลาย แยงเข้าในรูนะครับสอดเข้าในรู แล้วก็ใช้นิ้วจับไว้นะครับ จับไปเลยครับแล้วก็ มือซ้ายแล้วก็ ค่อยค่อยๆดึงนะครับ ค่อยดึง แบบนี้นะครับแล้วก็ ดึงทั้งสอง จับปลายเชือกทั้งสองด้านแล้วครับแล้วก็ดึง ครับดึง ดึงให้แน่นนะครับแล้วก็ แล้วก็เลื่อนมา ให้ติดตรง ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งครับ ระวังหน่อยนะครับ ถ้าหลุดมือแล้วก็คือโอ้โห เป็นเรื่องนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ไฟแช็กลน ได้แล้วครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ เห็นไหม ลองดึงดูก็ได้นะครับว่าแข็งแรงไหมครับ ไม่หลุดแน่นอนครับแบบนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีมีสาระแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ